ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่patch ตู้ซีซั่น3เข้ามาเนี่ยมีใครได้ลองเปิดกาชาหาใครไปบ้างนะครับผมอวยใครเป็นพิเศษไหมครับผมและตอนนี้กำลังปั้นตัวไหนอยู่เกลือไม่เกลือนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่ตู้ซีซั่น3เข้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมและตัวละครใหม่อะไรที่ถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ 25 นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่าตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งหมด 2 ตัว รวมตัวแจกฟรีเป็น 3 ตัวเนี่ยจะเป็นตัวละครตัวไหนแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันตอนนี้เลยครับผมเข้ามาที่ตู้อัญเชิญนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าใครหลายคนเนี่ยที่กำลังรอคอยยูโน่ร่างหน่วยรุ่นอรุณสีทองเนี่ยทางเกมได้มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเป็นการอัญเชิญการันตีตู้ rate นะครับผมและก็แน่นอนมาพร้อมกับรองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองอย่างแรงกิสนั่นเองบอกเลยว่าใครเนี่ยอยากจะเปิดตัวไหนเนี่ยก็จัดกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผมโดยเฉพาะแรงกิสเนี่ยสามารถอัญเชิญ step up ได้ทั้งตัวละครแล้วก็การ์ดเลยนะครับผมอัญเชิญ step up ก็เหมือนเดิมเลยครับผมเมื่ออัญเชิญไปถึงรอบที่5เนี่ยคุณจะสามารถได้รับตัวละครของแรงกิสได้เลยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสำหรับสายเติมที่เติม Black Crystal Premium มาเปิดเนาะโดยที่เราจะไม่ต้องไปนั่งลุ้นนะครับว่าเมื่อไหร่แรงกิสจะออกเมื่อไหร่การ์ดแรงกิสจะมาเนี่ยคุณสามารถเอา Black Crystal Premium เนี่ยมาเปิดหาการ์ดแรงกิสหรือว่าตัวละครแรงกิสแบบการันตีได้เลยนะผมย้อนกลับไปที่ตู้ข้างบนที่เป็นตู้ rate up สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมใครอยากได้ตัวไหนจัดได้เลยยูโน่หน่วยรุ่งอรุณหรือว่าจะเป็นแรงกิสนะครับผมได้จัดยูโน่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าจะดองเพชรไว้รอแอสตากะว่าจะหย่อนขำๆแต่ทีนี้เนี่ยผมทนกับความหล่อเท่ของพี่แกไม่ไหวนะครับผมจัดมาแล้ว120 roll เพชรกับตัวนี่ถึงกับหมดเลยแต่ผมก็ได้ยูโน่พร้อมการ์ดประจำตัวมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังสงสัยว่ายูโน่หน่วยรุ่งอรุณหรือว่ารองหัวหน้าหน่วยอย่างแรงกิสเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม skill เขาจะเป็นสายไหนเหมาะกับการเล่นรูปแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill คร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวเลยนะครับผมมากันที่ตัวแรกเลยนะครับยูโน่หน่วยรุ่งอรุณสีทองเป็นสายสีแดงสายพลัง debuffer นั่นเองเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าว่ายูโน่หน่วยรุ่งอรุณเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมากันที่ skill หนึ่งนะครับผมสร้างลมหมุนเหมือนพายุขึ้นสร้างความเสียหายใส่ศัตรูหากศัตรูเนี่ยได้รับผลของใบหรือใบอย่างสมบูรณ์อยู่นะครับก็จะมีโอกาส 50% ที่จะให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 20%ให้กับตัวเองก็เข้าใจง่ายว่าถ้าเกิดว่าศัตรูฝั่งนู้นติดใบหรือใบอย่างสมบูรณ์เนี่ยแล้วยูโน่ skill 1ใส่ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเองได้ 20% ด้วยกันนะครับผมแต่ว่ามีโอกาสแค่ 50% เท่านั้นนะมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะติดหรือไม่ติดบ้าง ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มโอกาสเนี่ยก็สามารถไป up level skill ได้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยอัตราการเปิดใช้งานเพิ่มความคล่องตัวบวก 10%น่าจะเพิ่มโอกาสได้มากขึ้นนะครับมากันที่ skill ต่อไปนะครับเป็น skill 2นะครับผมยิงลูกธนูสีขาวอันรวดเร็วสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมเป็นการโจมตีหมู่นะครับแล้วก็จะมีโอกาส 30% ที่จะให้ผลใบ้กับศัตรูเป็นเวลา 2 turn ใบ้ในที่นี้หมายถึงไม่สามารถใช้ skill 2 ได้แต่ว่า skill หรือทักษะพิเศษเนี่ยยังสามารถใช้ได้นะครับโอกาส 30% ถ้าเกิดว่าอยากจะได้โอกาสมากขึ้น ก็ให้ไป up level skill เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาในส่วนของ skill ultimate หรือว่า skill พิเศษของยูโน่นะครับผมเปลี่ยนเหยี่ยวขาวลมกรรโชกเป็นหอกขาวลม แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูให้ผลใบ้อย่างสมบูรณ์ กับศัตรูเป็นเวลา 2 turn แล้วก็ให้ผลยั่วยุกับศัตรู1 turn ให้ผล debuff ลดความคล่องตัวอีก 20% กับศัตรูด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ายูโน่เนี่ยจะสามารถ debuff ใส่ศัตรูได้3 debuff เลยนะครับผมทั้งยั่วยุทั้งใบ้อย่างสมบูรณ์ใส่ศัตรูที่เราเนี่ย mark หัวเขาเข้าไปนะครับผมว่าจะตีตัวไหนหรือใบ้ตัวไหนแล้วใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยก็คือไม่สามารถใช้ได้ทั้งทักษะพิเศษ skill พิเศษแล้วก็ skill 2เลยใบ้ธรรมดาจาก skill 2เนี่ยมันคือใบ้โดยที่ไม่สามารถใช้ skill 2ได้เนาะแต่ว่าใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยก็คือนอกจาก skill 2แล้วเนี่ย skill พิเศษก็ไม่สามารถใช้งานได้บอกเลยว่าป่วนแน่นอนนะครับผมแถมยังติดยั่วยุลดความคล่องตัวตัวละครที่ถูกโจมตีไปเนี่ยเหนื่อยแน่ๆนะครับผมใช้ skill ไม่ได้ใบ้กันไปเลย2 turn นะครับค่อนข้างที่จะป่วนมากๆสำหรับ skill ultimate หรือว่า skill พิเศษของยูโน่นั่นเองนะฮะมาในส่วนของการโจมตีประสานนะครับผมกับจอมเวทอีกคนเนี่ยจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูและให้ผลใบ้อย่างสมบูรณ์กับศัตรูเป็นระยะเวลา1 turn ทุกคนคือใบ้อย่างสมบูรณ์อีกแล้วนะครับผมประสานก็ใบ้อย่างสมบูรณ์ทักษะพิเศษ skill พิเศษก็คือใบ้อย่างสมบูรณ์ดูดิป่วนมากนะครับบอกเลยว่าเราไม่อยากกด ultimate เรากดเป็น skill ประสานของยูโน่เนี่ยสามารถใบ้อย่างสมบูรณ์ฝั่งตรงข้ามได้เช่นกันแต่ว่าจะได้แค่ turn เดียวต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ป่วนมากแน่นอนนะครับใน PVP แล้วก็มาดูถึง skill ติดตัวหลังจากปลดล็อก LR นะครับผมหากพันธมิตรเป็นสายพลังหรือสายสีแดงนะครับผมจะให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 20%ให้กับตัวเองตามนี้ครับสั้นๆง่ายๆส่วนเสริมแกร่ง skill ติดตัวเนี่ยหลังจาก 2 ดาวขึ้นไปนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ได้รับผลของใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์เนี่ยจะให้ผล buff SP บวก2ให้กับตัวเองนั่นหมายความว่ายูโน่เนี่ยก็จะสามารถเร่งให้ใช้ทักษะพิเศษหรือ skill พิเศษได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่มียูโน่หน่วยรุ่งอรุณสีทองเนี่ยถ้า 2 ดาวขึ้นไปก็จะยิ่งป่วนมากขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่าเขาจะเร่ง ulti ของตัวเองได้ด้วยใบ้ได้นะครับใบ้อย่างสมบูรณ์ด้วย skill พิเศษ และใบ้อย่างสมบูรณ์อีก turn หนึ่งด้วย skill ประสานนะครับผมเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง เมื่อตีตัวที่ติดใบ้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะป่วนมากๆ แล้วก็น่าจะเล่น turn กันมันน่าดูนะครับผมใช้ skill ใบ้กันแบบรัวๆนะฮะไม่ได้ออก skill กันเลยทีเดียว ต่อไปก็มาถึงแลงกิสนะครับผมแลงกิสโวเนี่ยเป็น Attacker สายสีเขียวนะครับผมซึ่งสกิลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะสกิลหนึ่งนะครับจะเป็นการยิงกระสุนเวทมิตินะครับผมสร้างความเสียหายใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับจะมีโอกาส 50% ที่จะให้ผล buff SP บวก1นะครับผม SP บวก1ก็คือเพิ่มแต้ม SP หรือเพิ่มแต้มทักษะพิเศษ ที่จะใช้สกิลประสานหรือว่าสกิลพิเศษของเรานั่นเองสกิลที่2นะครับผมโฟกัสกับการต่อสู้เสริมแกร่งให้ตัวเองสังเวยแต้ม SP ของพันธมิตรที่กำหนด 2 หน่วย เพื่อเพิ่มผล buff SP บวก 2 ให้กับตัวเอง และต่อมาก็คือโอกาส 45% ที่จะให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับเลเวล 1 กับพันธมิตรที่กำหนดเป็นเวลา 1 turn และหลังจากนั้นจะให้ผลเพิ่มความเร็วเลเวล 3 เป็นเวลา 2 turn กับตัวเองอีกด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสกิล2เนี่ยเริ่มที่จะป่วนขึ้นมาตรงที่จะมีการตัดฮิวหรือว่าลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับเลเวล 1 ก็คือไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เต็มร้อยจะถูกลดไปถึง 20% ถือว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้วสำหรับตัวที่เป็นตัวฮิวและเล่นเป็นทีมยื้อเนี่ยอาจจะโดนตัดฮิวแล้วก็และในสกิลเนี่ยแอบจะมีเห็นแก่ตัวนิดนึงโดยการสังเวยแต้ม SP ของเพื่อนตัวเองเนี่ยเพื่อบวก SP ของตัวเองเป็น 2 แล้วก็ได้รับความเร็วเลเวล3เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการที่เขาเนี่ยมีทั้งสกิล1ที่ buff เพิ่ม SP บวก1สกิล2เนี่ย buff เพิ่ม SP บวก2แต่ต้องแลกกับ SP ของเพื่อนนะฮะ2หน่วยเนี่ยเมื่อเป็นของตัวเองเนี่ยสกิลพิเศษของเขามันจะโหดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูสกิลต่อไปกันเลยฮะระดมทำลายมิตินะครับผมเป็นสกิลพิเศษของแรงกิสยิงลูกแก้วเวทมนต์มิติลบล้างทุกอย่างที่สัมผัส สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดเป็นการโจมตีหมู่ ให้ผลปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นระยะเวลา 2 turn ให้ผล buff เพิ่มความเสียหายชนะทางที่ทำ 20%กับพันธมิตรทั้งหมด 2 turn และให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูเลเวล 3 กับศัตรูอีก 2 turn แล้วก็ให้ผลปิดกั้น debuff เป็นเวลา 2 turn โหต้องบอกเลยว่าทักษะพิเศษหรือสกิลพิเศษของแรงกิสเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากๆ ถามว่าโหดตรงไหน โหดตรงนี้เลยครับผมปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตกับศัตรู 2 turn ก็คือไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ในช่วงที่มีเอฟเฟกต์นี้อยู่ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยติด debuff นี้ก็คือฮิวไม่ขึ้น เพิ่มความเสียหายชนะทางที่ทำอีก 20%ถ้าเกิดว่าเราไปตีตัวที่เราชนะทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยด้วยสีนะครับจะสามารถเพิ่มความเสียหายได้ 20%เป็นระยะเวลา 2 turn แล้วก็ให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูพลังชีวิตเลเวล 3 กับศัตรูอีกเป็นเวลา 2 turn ผมบอกเลยว่านอกจากจะตัด heal แล้วเนี่ยยังลด heal เลเวล 3 อีกคือโหจะโหดร้ายไปไหนทีมที่แบบเป็นทีมยื้อ heal เนี่ยบอกเลยว่าเจอแลนกิสเข้าไปเนี่ยเหนื่อยอาจจะเล่นไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือปิดกั้น debuff เป็นเวลา 2 turn อันนี้จะเป็นการปิดกั้น debuff ที่เราจะโดนนะครับเราจะไม่โดน debuff เป็นเวลา 2 turn หลังจากที่ใช้สกิลพิเศษนั่นเอง มาดูต่อที่สกิลประสานนะครับผมทำการโจมตีประสานนะครับผมโจมตีพร้อมล้าง barrier ออกจากศัตรูมาอีกแล้วนะครับสำหรับสกิลประสานล้าง barrier ต่อไปเป็นสกิลปลดล็อกเมื่อถึงระดับ LR นะครับผมสกิลติดตัวก็คือเมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า 30%จะส่งผลให้เกิดอมตะเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมแล้วก็จะเกิดขึ้นครั้งเดียวต่อการต่อสู้ แล้วก็มาดูในส่วนของเสริมแกร่ง skill ติดตัวนะครับผมเป็น 2 ดาวขึ้นไปจะให้ผล buff SP บวก2เมื่อเริ่ม turn บอกเลยว่า passive ติดตัวเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยมันทำให้แลนกิสเนี่ยสามารถเล่น skill ทักษะพิเศษได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัว Attacker สีเขียวที่เป็นสายป่วนซะมากกว่าจะเป็นสาย damage ซะด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับใครที่ลองเล่นแลนกิสหรือว่าใครที่เป็น main แลนกิสแล้วเปิดมาเล่นเปิดมาใช้แล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้เลยนะว่า Attacker ตัวนี้เนี่ยแรงและป่วนขนาดไหนนะผมอยากรู้มุมมองของเพื่อนๆด้วยนะฮะมาถึงตัว Debuffer แจกฟรีอย่างยูโน่ชุดว่ายน้ำนะผมแจกฟรีจากไหนบางคนอาจจะตามไม่ทันนะผมแจกฟรีจากกิจกรรมประลองสุดเดือดที่กำลังเปิดให้เล่นอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือเวลาอยู่แค่ 2-3 วันแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เข้าไปเล่นประลองสุดเดือดเนี่ยให้เข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมโหยูโน่แจกฟรีการ์ด skill ยูโน่แจกฟรีและของต่างๆอีกมากมายเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill กันเลยว่าตัวแจกฟรีอย่างยูโน่ชุดว่ายน้ำเนี่ยเฮ้ยไม่แลกดีไหมพี่มันดูไม่เก่งเลยมันเป็นตัวฟรีใจเย็นก่อนลองมาอ่าน skill กันดูครับผม skill 1พายุลมนะครับผมโจมตีศัตรูด้วยใบมีดลมสร้างความเสียหายให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 15% นั่นหมายความว่ายูโน่เนี่ยจะสามารถลดความคล่องตัวหรือลด speed ของฝั่งตรงข้ามที่เราสามารถตีไปได้เนี่ยนะครับผม 15% เลยหลังจากตีไป อันนี้จะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับผมไม่ใช่การโจมตีหมู่แต่อย่างใดเนาะ skill ต่อมานะครับผมทอร์นาโดสร้างทอร์นาโดน้ำที่ฝั่งของศัตรูสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดอันนี้เป็น skill หมู่นะครับผมให้ผล debuff ลดพลังโจมตีเลเวล2กับศัตรูเป็นระยะเวลา2 turn พูดง่ายๆก็คือลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนั่นแหละครับ แล้วก็มาถึง skill พิเศษของยูโน่นะครับผมหอกวายุแห่งดวงตะวันปลดปล่อยเวทมนต์ภายใต้แดดอันร้อนระอุสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดเป็น skill หมู่อีกแล้วนะครับผมให้ผล debuff หมดสภาพเลเวล3กับศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา2 turn ให้ผล debuff มุ่งโจมตีกับศัตรูที่กำหนดเป็นระยะเวลา1 turn หมดสภาพก็คือเพิ่มความเสียหายที่ได้รับมากขึ้น 50% นะครับผมเราจะตีฝั่งนู้นแรงขึ้น 50%แล้วก็มุ่งจู่โจมมาเนี้ยเป็น debuff ที่โหดเหมือนกันนะครับผมได้รับความเสียหายเท่ากับการโจมตี critical เลยนะครับผมใครที่ถูกมุ่งโจมตีอยู่เนี่ยตีเข้าไปเหมือนโดนติด cri 100%บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะป่วนและ skill ใช้งานง่ายมากๆนะครับผมมาดูกันที่ skill ประสานนะครับผมให้ผล debuff ลดพลังป้องกันเลเวล4กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา1 turn แล้วก็โจมตีพร้อมล้าง buff อมตะออกจากศัตรูเอามาแก้ทางอย่างแลนกิสที่มีอมตะหรือว่าเฟอร์โกเลียนสีแดงคุณครูอย่างเงี้ยที่มีอมตะหรือว่าลิสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสามารถแก้ทางให้เขาล้างอมตะออกไปแล้วก็ตายได้นั่นเองนะครับมาดูที่ skill ปลดล็อก LR กันหน่อยครับผมให้ผล debuff ลดพลังโจมตี 10%กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา1 turn เมื่อใช้ skill 2 แล้วก็มา skill เมื่อปลด 2 ดาวขึ้นไปครับเมื่อโจมตีติด critical มีโอกาส 50%ที่จะทำให้ผล debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ 10%กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn ไม่ซ้อนทับนะครับต้องเรียกได้ว่ายูโน่ Debuffer สีเขียวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ยังขาดตัว ลด speed อย่างโลตัสมันอาจจะแทนโลตัสไม่ได้นะครับ เพราะว่าโลตัสเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมันลดความคล่องตัวเช่นเดียวกับยูโน่แต่ยูโน่เนี่ยจะลดเป็นเดี่ยว แต่โลตัสมันจะตีหมู่เลยทำให้มีโอกาสลดความคล่องตัวได้หลายตัวมากกว่า แต่ skill 2ในส่วนของตัวยูโน่ชุดว่ายน้ำเนี่ยครับผมจะเป็นการลดพลังโจมตีแทน แล้วก็ skill 3หรือว่า skill พิเศษเนี่ยจริงๆ คล้ายกับโลตัสมากนะครับผมคือมีหมดสภาพโลตัสเนี่ยก็มีหมดสภาพเหมือนกันเลยแต่ว่าโลตัสเนี่ยจะมีลด speed แต่ว่ายูโน่เนี่ยจะเป็นมุ่งโจมตีแทนนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวตีบอสแล้วกันนะครับเป็นตัวตีบอสลด turn บอสได้ดีตัวหนึ่งทำให้เราตีบอสได้แรงขึ้นทำให้บอสตีเราเบาลงด้วย skill ลดพลังโจมตีไหนจะ skill ประสานที่สามารถลดพลังป้องกันได้ถึง 70% อันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะลดพลังป้องกันเวล4เนี่ยหาได้ยากแล้วก็ล้างอมตะได้ด้วยใน PVP ก็สามารถป่วนได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับตัวยูโน่ชุดว่ายน้ำมันเก่งไม่แพ้กับยูโน่ชุดรุ่งอรุณสีทองหรือว่ายูโน่แดงเลยนะครับผมถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบหน้ายูโน่หรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมอยากให้แลกติดตัวไว้บอกเลยว่าวันหนึ่งจะมีประโยชน์กับทุกคนและได้ใช้อย่างแน่นอนนะฮะมาดูในส่วนของกิจกรรมล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมแล้วผมก็ทำไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพราะผมอยากจะได้ของแจกทั้งหมดแล้วก็ตั๋วกาชาไปสุ่มกาชาต่อแล้วนะฮะก็คือกิจกรรมบิงโกกลับมาอีกแล้วนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมีเวลาบอกด้วยเนาะเหลือเวลา 13 วัน 8 ชั่วโมงนะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยเงื่อนไขก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยครับเราสามารถคลิกดูได้เลยว่าในช่องไหนเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างอย่างช่องเนี้ยผ่านป่าไผ่ไม่ร่วงโรย 13 1 ครั้งเนี่ยจริงๆช่องเนี้ยต้องเป็นป่าไผ่ไม่ร่วงโรย 12 นะครับอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยมันเป็นบั๊กที่ตัวเกมยังไม่ได้แก้หรือว่าอันนี้เนี่ย dungeon เทคนิค 11 1 ครั้งเขตเมืองเซน8 1 ครั้งนะครับผมถ้ำน้ำแข็งพลัง 7 1 ครั้งเนี่ยผมก็ไปไล่ลงอะไรที่ลงได้สร้างเครื่องประดับ 5 ครั้งอะไรเงี้ยพรสวรรค์ยังไม่ได้ทำปลุกเสกเนี่ยพอทำครบทุกอย่างแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ของรางวัลตามนี้ทั้งหมดทั้งเพชรทั้งหินปลุกเสกในตำนานนะครับผมหีบอัญเชิญแบบสุ่มและที่สำคัญเลยและเป็นไฮไลท์ของบิงโกก็คือหินเปลี่ยนค่าสถานะรองอุปกรณ์นะครับผมอันนี้ค่อนข้างสำคัญใครที่ยังเกลือออฟรองอุปกรณ์หินนี้สามารถไปช่วยได้นะครับผมถ้าดวงดีรีออกมาใช้แค่ไม่กี่เม็ดก็สามารถเก่งขึ้นมาได้ทันตาเห็นเลยนะครับผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกิจกรรมลูกเต๋าก็ยังมีอยู่นะครับภารกิจลูกเต๋าผมก็ยังทำอยู่ยังเดินอยู่ตอนนี้ 22 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับสนามประลองสุดเดือดนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันเนี่ยครับผมเข้ามาตีทุกวันเลยเนาะอย่าลืมไปเล่นกันของรางวัลดีจริงๆติดอันดับได้ยูโน่ฟรีได้การ์ด skill ฟรีนะครับผมแถมยังมี ร้านค้าให้แลกยูโน่ฟรีสำหรับคนที่ไม่ติดอันดับนี่ผมแลกยูโน่มาตัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็แลกการ์ด skill ของยูโน่มาตัวหนึ่งแล้วสำหรับยูโน่ชุดว่ายน้ำเนาะแล้วก็นี่กรอบฟรี stamina ชุดของริวแรปเปอร์นะครับผมแลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลาก็ยังเหลืออยู่ผมกะว่าน่าจะแลก ยูโน่ชุดว่ายน้ำกับการ์ด skill ได้อีกหนึ่งน่าจะครบพอดีหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวมาดูกันเนาะก็สำหรับใครที่ตกหล่นกิจกรรมนี้ไปอย่าลืมมาเล่นนะครับของฟรียังไงก็ดีอยู่แล้ว แล้วตัวละครของยูโน่อย่างที่ผมได้รีวิวไปคร่าวๆก็อย่างที่บอกมันเก่งครับเชื่อผมแลกเถอะนะฮะตามนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้พร้อมกับตู้ใหม่ยูโน่รุ่งอรุณและก็แลนกิส รองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับใครอยากจะเปิดตู้ไหนเนี่ยหรือว่าใครเปิดไปแล้วเนี่ยหลังจากผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยตู้มันคงจะลงมาพักหนึ่งแล้วนะครับใครที่เปิดไปแล้วได้ตัวไหนแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับผมใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกมหรือว่าสนใจที่จะเล่น Black Clover M อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้ description เช่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปฟาร์มเพชรฟาร์ม stamina ต่อนะครับผมอยากจะเปิดกาชาเอาแรงกิสมาเพิ่มอีกสักตัวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะยังไงตอนนี้ใจเกเรมากเลยเนี่ยเพชรแทบจะไม่เหลือให้แอสตาปีศาจแล้วนะครับผมตัววอยของผมยังไงเดี๋ยวผมก็จะต้องเก็บให้ได้หรือไม่ถึงเวลานั้นจริงๆเดี๋ยวผมก็ก้าวข้ามขีดจำกัดเอากันแล้วกันก็สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus ผมฝากคนละ1ไลค์1คลิกเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน live stream นะครับผม stream ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับหยุดวันเดียวแล้วเจอกันครับ